สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆพี่ๆมาเที่ยวกันที่ตลาดใกล้ๆกับโรงพยาบาลศิริราชกันนะคะ เป็นตลาดที่มีของสดเยอะมากเลย คือตลาดศาลาน้ำร้อนค่ะ ซึ่ง เมื่อกี้เมย์ survey ดูแล้วเขาจะมีหลายอาคารด้วยกัน แล้วก็ของเยอะมาก ราคามิตรภาพกันเลยทีเดียวนะคะ โดยตลาดนี้นะคะ เปิดตั้งแต่เที่ยงคืนถึง สิบโมงเช้าค่ะ แต่บางร้านอาจจะปิดก่อน สิบโมงเช้านะคะ ยังไงลองมาเที่ยวดูกันได้นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูในตลาดศาลาน้ำร้อนนะคะ เมย์ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์ด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปตะลุยดูของกินของน่าซื้อในตลาดศาลาน้ำร้อนกันค่ะ ไปกันค่ะ นี่พอเมย์ทะลุจากข้างโรงพยาบาลศิริราชมานะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงข้างในก่อน คือเขามีแบบเยอะมาก หลายอาคารเลย ไปเดี๋ยวเราจะตะลุยด้านขวามือเมย์ก่อนนะคะ คือถ้าเผื่อใคร นั่งรถไฟ นั่งรถไฟ สถานีธนบุรีได้เดินถึงกันเลยนะคะ โดยที่ตลาดมีของขายเยอะมาก คือเมย์เห็นมีทั้งผักสดของสดนะคะ หรือของที่เราจะไปประกอบทำกับข้าวอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ซึ่งเมย์เห็นแบบราคาไข่อะถูกมากเลยอะ คือถ้าถามว่าถูกกว่าตามท้องตลาดอื่นหลายๆอย่างเลยอะ ซึ่งตอนนี้ที่เมย์มานะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เป็นช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้เมย์ถ่ายด้านรอบ รอบนอกให้ก่อน เดี๋ยว สุดทางแล้วเดี๋ยวจะพาตะลุยข้างใน ซึ่งใน ตลาดนี้นะคะ นอกจากแบบนี้ยังมีแบบของที่แบบเราสามารถเอาไปทำขนม ต่อได้ของหวานแบบไปขายน้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตลาดที่เมย์ว่าพ่อค้าแม่ค้าหรืออย่างคนจับจ่ายใช้สอยซื้อไปแบบทำกับข้าวอย่างเงี้ยน่าสนมาก มีของเยอะราคา กันเองกันเองใช้คำนี้นะคะ สลัดโลเมี่ยงปลาทู ยี่สิบห้า บาท นอกจากนั้นเขาก็จะมีขายเป็นแบบว่า อ่า อุปกรณ์ อ่า สำหรับที่เราไปประกอบขายถ้วยชามแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทิชชู่ก็มี แต่ว่าต้องหลบรถหน่อย เนี่ยขายส่ง เอ่อ เขาเรียกว่าเครื่องปรุงน้ำนม กล่องพลาสติก ต้องรีบเดินนิดนึง หลบรถก่อน อย่างพวกร้านขนม เมย์เห็นมีหลายเจ้า ขนมปัง ขนมแห้ง ราคาก็ประมาณสิบต้นๆนะคะ ราคาส่ง เนี่ยหรือว่า เนี่ยอันเนี้ยเต้าเจี้ยว ปลาร้า อันนี้แบบเรียกดูแบบว่าเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะเข้าเดินตลาดจริง คือของเขาขายเยอะมากนะคะ อย่างเนี้ยร้านลูกชิ้น โอ้โห ลูกชิ้นไส้กรอกเลือกได้เลย เผื่อแบบบางคนแบบมีปาร์ตี้หรือว่าเอาไป ซื้อค้าขาย แต่เดี๋ยวเมย์พาเข้าไปเดินดูข้างในเลยดีกว่านะคะ เนี่ยอย่างร้านเนี้ย มีแบบกุนเชียง มีกุนเชียงไก่ กุนเชียงหมู แล้วอุปกรณ์ที่แบบว่าเราไปปรุงอาหารถุงเล็กๆอะค่ะ ผง ผง เขาเรียกนะ เหมือน พะโล้หรืออะไรพวกนี้มีหมดเลย กุ้งแห้ง มีแคบหมู ซึ่งถ้าสมมติตรงนี้ใครเอารถมาสามารถจอดรถได้นะคะ แล้วก็รอบๆ มอเตอร์ไซค์ก็จอดได้เหมือนกัน ไป เดี๋ยวเมย์จะพาวันนี้ เอ่อ พาเดินตะลุยตรงกลางนะคะ ตั้งแต่อาคารตรงนี้เลย ซึ่งน่าจะเป็นอาคาร B จนถึงอาคาร D ค่ะ ก็จะมีของขาย หลากหลาย คือเขาไม่ได้แบ่งว่าเป็นโซนผักโซนอะไรนะคะ ดังนั้นก็ลองเดินดูกันได้เลย เนี่ยอย่างร้านแรก อันนี้เป็นร้านขายแบบว่าพวก เอ่อ ของสดนะคะ เขาก็จะมีหมู หมูบดติดมันอะไรอย่างเงี้ย หรือส่วนต่างๆ คืออาคารสุดนู่นเลยนะคะ ถึงอาคารดี สวัสดีค่ะ อย่างอันนี้ก็จะมีเป็นแบบเนี่ยขายของที่ไปปรุงได้เต้าหู้ ลูกชิ้น ฟองเต้าหู้ หนังหมู อ่ะพอถัดมา เมย์อาจจะไม่ได้ถ่ายทั้งหมดแต่พยายามถ่ายตรงกลางให้ดูนะคะว่ามีของอะไรเขามีหลากหลายมากจริงๆนะ เยอะแยะมาก หลากหลายร้านค้าเมย์ว่าเป็นหลายร้อยร้านค้าเลย เพราะนี่แค่ล็อกตรงกลางนะ แล้วพอเสร็จเนี่ยมันก็จะมีฝั่งด้านซ้าย หรือว่าจะฝั่งด้านขวา อันนี้ขอมาดูปลาทูนิดนึง หรือแม้กระทั่งหอมเขาก็จะมีขายเป็นโลหรือแบบเนี่ยอย่างเงี้ยทำสำเร็จเขาเรียกบดบดให้แล้ว ขายเป็นถุงย่อยๆให้ มีกระเทียมไทยที่แบบบดแล้วดีเนาะกระเทียมไทยไปปรุงกับข้าวแบบมันหอมหอม จะราคาพอๆใกล้ๆกันลองเลือกดูกันได้นะคะ เนี่ยอย่างตรงข้ามขออนุญาตแพนเขาก็จะมีเห็ด มีเห็ดมีผักอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ของแห้งกุ้งแห้ง อย่างกุ้งเขาก็จะมีหลากหลายราคาเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางอะไรแบบนี้ค่ะปลาหมึกอะไรก็มี สำหรับคนที่ชอบทำกับข้าวมาเลือกซื้อวัตถุดิบที่เนี่ยได้ยิ่งบ้านใกล้ๆนะโอ้โหสบายเลย มีปลาหมึกหลายส่วน มีมะนาว มีหลายราคาแล้วแต่ไซส์ลูกซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆ ตอนนี้ไม่เดินอาคาร B เสร็จแล้วใช่ไหมคะ มีเครปด้วยเครปญี่ปุ่น มีขนมเบื้องแพนเค้ก อันนี้เมย์พาดูนี่จะเป็นแบบของ อาหารทะ ของทะเลบ้าง มีหอยหลากหลายแล้วมีกุ้งแบบที่แกะแล้วเหลือ มีหลายไซส์หลายราคา จริงๆเหมาะนะแบบสำหรับแบบคนที่แบบว่าเนี่ยอยากกินกุ้งแต่กินไม่เยอะอะมาเลือกได้แบบหรือว่าบางบ้านกินเก่งๆเงี้ยมาซื้อได้เลยแบบซื้อราคาแบบ มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาด เขาก็มีแบบเป็นเหมือนของป่าด้วย พวกกบ พวกปลาไหล อันนี้ไม่เดินด้านนี้บ้าง อันนี้เป็นปลากระพง เนี่ยแล้วก็มีน้ำ น้ำพริกแกงแม่สุใบ เขาก็จะมีขาย หอม แล้วก็มีแบบอย่างนี้ด้วย เครื่องต้มยำแบบว่าเด็ดให้แล้วไปปรุงได้เลยค่ะ หอมเครื่องแกงมากเลยร้านนี้ เห็นไหมคะ คือเดินมาเราก็จะเจอเรื่อยๆ มีปลาสลิด คุณโอมปลาสลิดทองคำสูตรโบราณ
จริตอร่อยค่ะ
นี่เห็นไหม <laughs> พี่พ่อค้าน่ารักนี่ ร้านคุณโอมนี่นะคะ เขาจะมีสลิดหลากหลายราคา แล้วแต่เราเลือก และข้างล่างก็จะเป็นแบบว่านี่ หอยลาย โลหกสิบบาท นอกจากตรงนี้ปลาสลิดเขาก็ยังมีเป็นแบบเหมือนปลา ปลานิล อันนี้แบบขายเป็นกอง กองละห้าสิบบาท มีปลาดุก ปลาดุกแดดเดียว ตอนนี้อยู่อาคาร ซี นะคะ เดินมาก็คอยดู เอ๊ะ อยู่ไหน ตรงนี้จะเป็นพวกหมูมีหัวปี นี่เมย์ขออนุญาตแพนกลับมาด้านนี้นิดนึง อันนี้เป็นแบบว่าขาย มีแบบทั้งหน่อไม้ หน่อไม้ดอง หน่อไม้สด แต่ราคาแบบว่าแบบผู้บริโภคก็ดูง่าย ร้านคั้นกะทิสดก็มี ขอพามาดูร้านนี้ค่ะ ขออนุญาตไม่ค่อยหมุน นี่เขาก็จะมีปู มีปลาทราย ปลาตะเพียน มีปลาคัง ส่วนใหญ่แม่ค้าซื้อให้เขาก็จะเลาะพวกไส้พวกเครื่องข้างในอะไรให้นะคะ เนี่ยเลือกได้เลยอะว่าใครอยากซื้ออะไร มีหลากหลายเจ้า หลากหลายร้านค้า ข้าวไก่แบบแกะแล้ว แต่ว่าสายๆเขาจะเริ่มวาย ถ้าถ้าให้ดีก็คือมาเช้าๆอย่างเมย์เนี่ยร้านค้ายังเยอะ น่าจะเก้าโมงสิบโมงนะคะ ที่ว่าเขาจะเริ่มปิดกัน คือเรื่องของเรื่องที่เมย์มาตลาดเนี้ยเพราะว่าเมย์เคยผ่านแล้วแบบเอ๊ะทำไมแบบมันดูแบบไม่มีแบบมาช่วงเที่ยง แต่ที่ไหนได้อ๋อเรามาผิดเวลา อย่างงี้ร้านไก่ มีเครื่องใน คือเขามีแบบเยอะมาก หรือเป็นแบบพวกเส้นพวกอะไรเขาก็มีจำหน่ายด้วย เนี่ยปลาทูเค็มแพ็คยี่สิบบาท แล้วก็ร้านนี้ ขออนุญาตค่ะ ร้านอ่างทองไข่ต้มเมย์ไปดูมา เขาขายแบบไข่สวัสดีค่ะ เป็นแบบไข่เป็ดต้ม แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบตานี
ไข่ต้มแบบตานีไข่ต้มธรรมดา
อืม ขายยังไงคะไข่ต้ม
ไข่ตานีใบละหกบาทไข่ต้มธรรมดาห้าบาทห้าสิบ
อ๋อถูกบาทโอ้โหนี่มาได้ ร้านอ่างทองไข่ต้ม นี่ แล้วก็มีราคาไข่ มาซื้อไข่ที่เนี่ยบอกได้เลยว่าราคาดี ราคาน่าสน ขอบคุณนะคะ เขามีแบบหลายหลายแบบมาก เรารู้สึกชอบ เป็นคนชอบกินไข่เป็ดตานีแล้ว กินกับน้ำอะไรนะ น้ำปลากระเทียมหอม อันนี้ก็จะมีโซนผักบ้างอ่ะเปลี่ยนมาดูโซนผักบ้าง ขายกำละแปดกำละสิบเริ่มต้นอย่างเงี้ย บางทีเขาจะมีขายแบบพวกนี้ให้แล้ว ซอยๆให้แล้ว ถุงเริ่มต้นสิบยี่สิบ คือการเดินนี้มันอาจจะแบบไม่ได้แถวเดียวนะคะ แต่ว่าจะเดินแค่ตรงกลาง เพราะว่าร้านเขาเยอะมาก อย่างอันเนี้ยขายแบบกระเทียมปอกแล้ว ยี่สิบบาท แบบบางทีแบบเครื่องปรุงอะ เราแบบไม่ต้องไปหา เอ๊ย เขาเรียกอะไรนะ เราไปทำอาหารเอง ซื้อแบบสำเร็จแบบเนี้ย บางคนก็สะดวก ซื้อแล้วก็ไปปรุงไปผัดไปทำเองได้เลย แต่อย่างงี้ผัดผักรวมถุงใหญ่อย่างเงี้ย ยี่สิบห้า บาท หรือฝั่งตรงข้ามขายเป็นโล แต่เราน่าจะเลือกได้ มีผักแบบเยอะ อันนี้หมดของอาคาร C แล้วนะคะ มันก็จะเป็นทางเนี่ยเดินเชื่อมกันได้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นอาคาร D อันนี้เป็นโซนที่สามที่เมย์เดินแล้ว มีแบบเข้ามาขายด้วย มีทอดมัน แปดสิบบาท มีโครงไก่โลละสิบ มีไก่บ้านอ่ะ สำหรับคนที่ชอบปลาอินทรี แบบเจ็ดสิบบาท ร้อยสิบบาท โอ้ยหลายชิ้นอยู่ ห้าชิ้น ตกชิ้นละประมาณยี่สิบ เนี่ย อย่างเงี้ย แบบไปกินกับข้าวต้ม ไปทอด แล้วก็ไปทำยำ ปีกเป็ดขาเป็ด อย่างปลาเขาก็มีแบบเยอะหลายแผง อ่ะเมย์ขออนุญาตกลับมาตรงนี้นิดนึงค่ะ อันนี้จะเป็นปลา ปลาดุกย่าง ปลาโอย่างขายก็มี อันนี้แบบมีทั้งกุ้งแม่น้ำ นี่ร้านนี้เป็นแบบว่า เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะ อย่างเราเราเรียกปลาทำปลาส้ม ใช่ไหมเอ่ย เนี่ยมีลูกชิ้น มีทอดมัน ทอดมันปลากาย ทอดมันกุ้ง มีลูกชิ้นปลากายด้วย มาตลาดนี้แบบว่าเยอะ หมูเห็ดเป็ดไก่ใช้คำนี้ <laughs> บอกคำนี้ได้ว่าแบบเยอะมาก ขนมหวานก็มี สิบสองบาท เป็นตลาดเช้าที่แบบว่าคึกคักมาก มากสุดๆ คนเยอะตลอด เป็นตลาดที่ไม่เหงา ว่างๆก็มาเดินเที่ยวกันได้นะคะ ตื่นเช้ามาเที่ยวกันได้เลย หรือใครบ้านใกล้นี่ อาจจะบอกว่าน้องเมย์ พี่มาบ่อยมาประจำเลยค่ะ นี่คือเป็นแค่แบบแถวเดียวนะที่ไม่เดินแถวกลางนะ ถ้าแบบว่าเก็บบรรยากาศทั้งหมดนี่แบบว่า คลิปนี้น่าจะยาวค่ะ จริงๆเอ่อเมย์เห็นว่ามีเป็นร้านทำเหมือนเส้นขนมจีนสดด้วยอยู่ด้านนู้นแต่ไม่รู้อยู่ไหนเมื่อกี้เดินมาเห็นอยู่ มีเจอขาหมู อันนี้มีร้านขายหลายอย่างจริงๆ เป็นตลาดที่รู้สึกว่า อันนี้เดี๋ยวถ่ายก่อน เมื่อกี้เล็งไว้แล้วหลายอย่างที่จะซื้อกลับบ้าน ถือว่าได้มาจ่ายตลาดช่วงเช้า อย่างพริกยี่สิบบาทถุงเบ้อเร่อเลยอ่ะ สัตว์บางคนที่เขาเดินบ่อยๆเขาก็น่าแบบจะมีร้านประจำ มาถึงเจาะเดินร้านนี้ร้านนี้ อันนี้ไม่เดินยันสุดของอาคารดี อาจจะมีของแบบรถเข็นขายบ้าง มีโรตี อันนี้เห็นโรตี มีอ่า เขาเรียกอะไรนะ ไข่นกกระทา หมูฝอย จริงๆมีตลาดผลไม้ด้วยที่นี่ เมื่อกี้เมย์เจอกล้วยหอมห้าสิบบาท หวีแบบลูกหวีใหญ่อยู่ห้าสิบบาท อย่างโซนตรงนี้เดี๋ยวเมย์ขอเก็บเพิ่มเติมเพราะว่าที่บอกว่าเจอกล้วยหอมอะราคาแบบว่าห้าสิบบาท คือราคาดีงาม ตรงนี้ก็มีผักสลัดขาย อย่างเขามีฐานขายแบบเป็นถุงแบบเนี้ยถุงเล็กๆแบบเนี้ยยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสามบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยนะคะ คือด้านข้างตรงนี้ที่เมย์มาจะเป็นใกล้ๆสถานีรถไฟธนบุรี นี่อย่างร้านนี้ขายมะนาว อย่างถุงเขียวๆเนี่ยร้อยร้อยห้าสิบร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยเนี่ยแล้วแต่ อันนี้จะเป็นแบบโซนผลไม้ เอาบรรยากาศ เพิ่งเคยเห็นเครื่องชั่งแบบนี้แต่เป็นแบบดิจิตอล
ขบวนรถจากเทียบชานชาลาที่สองนะคะเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าห้าปลายทางสถานีหลังสวนด้านชานชาลาที่สอง
นี่อันนี้เจอแบบสี่สิบสามสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทางลงทางนู้นเดี๋ยวเมย์ลงอันนี้ก็ให้ดูก่อนนี่มีทางลงพอดี มากล้วย สี่สิบห้าสิบมีทั้งแบบเขียวแล้วก็ทางร้านนู้นเมื่อกี้เมย์เห็นมีแบบเหลืองด้วย เผื่อแบบว่า ทานเลยวันนี้ ซึ่งในตลาดเขาก็จะมีแบบอาหารปรุงสำเร็จขายด้วยแต่ว่าที่เมย์เห็นคือไม่ได้เยอะมากนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแบบซื้อแล้วไปประกอบทำมากกว่า มะนาวลูกบาทหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยกล้วยหอมห้าสิบบาท สี่สิบ มีกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ นี่อย่างอันนี้เขียวๆอยู่สามสิบสี่สิบ รอแบบ ไปบ่มแป๊บหนึ่งหรือว่ารอให้เขาสุก มีกล้วยแบบว่าเยอะมาก เนี่ยอันนั้นจะมีห้าสิบบาทกล้วยหอม เนี่ยอันนี้เขาจะมีสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยมีเยอะ แล้วก็นี่จะเจอเป็นร้านที่เมย์บอกว่าเป็นขนมแห้ง ขนมแห้งเขาเขียนขนมแห้ง ขายปลีกส่ง สิบสาม บาท แต่ขนมปังก็คือเริ่มต้นคือกล่องละ สิบสี่ บาท มีหลายขนมเยอะมาก หากระทะ หาเขาเรียกนะกระจาดมาแล้วก็ใส่ได้เลย แล้วก็ส่วนใหญ่เห็นบางร้านเขาจะเขียนว่าไม่รับโอนด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเผื่อมาอาจจะเตรียมเงินสดมาด้วย อันนี้มีรถแดงที่จอดข้างตลาด อันนี้ไม่เดินจากตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราอยู่ใกล้ๆกับชานชาลาสถานีรถไฟธนบุรีนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้วสถานีธนบุรีค่ะและนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ของตลาดศาลาน้ำร้อนนะคะ ซึ่งตลาดนะอย่างที่เมย์บอกไว้จะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลศิริราช และก็อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟธนบุรีนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันว่า Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวจะพาไปไหน วันนี้ลากลับบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ